ธุรกิจประกันภัย EV อีกหนึ่งสึนามิที่รอคอย วงการประกันภัยไทยกำลังเผชิญกับปัญหาที่อาจกลายเป็นสึนามิใหม่ ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า EV หลังจากที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยเผยแพร่ข้อมูลว่า 15 บริษัทประกันภัยชั้นนำได้ประชุม เพื่อทบทวนโครงสร้างเบี้ยประกันภัย EV และพบว่ามีบริษัท 2-3 แห่งยังคงต้องการดำเนินธุรกิจแบบเดิมแม้จะต้องแบกขาดทุน แต่ทำไมธุรกิจนี้จึงเสี่ยง ดร.สมพร สุทวินกุล นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย ชี้ชัดว่าปัจจุบันอัตราส่วนการสูญเสีย Loss Ratio อยู่ที่ 120% ส่วนสถิติความเสี่ยงแสดงว่ามูลค่าการซ่อม EV แพงกว่ารถส่วนใหญ่ 50% ทำให้เบี้ยประกันควรแพงกว่า 20% แต่ในความเป็นจริงเบี้ยประกัน EV ใกล้เคียงกับรถทั่วไปทำให้บริษัทประกันเสียหาย จุดโต้แย้งที่น่าสนใจคือทำไมบริษัท 2-3 แห่งยังคงต้องการดำเนินธุรกิจ ดร.สมพรอธิบายว่าบริษัทเหล่านี้อาจต้องการสร้างฐานข้อมูล Database เพื่อปรับความคุ้มครองในอนาคต แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสึนามิหากไม่ปรับตัวทันท่วงที ทิพยประกันเลือกถอนตัวออกจากธุรกิจ EV อย่างชัดเจน เนื่องจากเห็นแนวโน้มของ Loss พุ่งสูงขึ้น ดร.สมพรกล่าวว่า บริษัทจะคอยติดตามสถานการณ์และอาจเข้ามามากขึ้นเมื่อเบี้ยประกัน EV กลับเข้าสู่ภาวะปกติ กรุงเทพประกันยังคงระมัดระวังกับธุรกิจ EV เนื่องจากปัจจัยต่างๆ เช่นการลดลงของราคาตลาดและความเสียหายสูงสุดทำให้ Loss Ratio ยังอยู่ในระดับสูง ดร.อภิสิทธิ์อนันตนาธรัตน์กรรมการและประธานคณะผู้บริหารกรุงเทพประกันกล่าวว่า บริษัทจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะวิเคราะห์อัตราเบี้ยประกัน EV ที่สะท้อนความเสี่ยงให้ชัดเจน คำถามที่น่าสนใจคือธุรกิจประกัน EV จะกลายเป็นสึนามิจริงหรือไม่ และบริษัทประกันภัยควรทำอย่างไรเพื่อรับมือกับความเสี่ยงนี้ขอเชิญชวนให้ผู้อ่านสามารถแสดงความคิดเห็นและพูดคุยเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์